สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไม่มีคนเล่นด้วย อากาศวันนี้ แฉะมากจ้ะ ฝนตก หิมะกำลังละลายตอนนี้แค่ ประมาณ0 องศา แต่ว่าอาทิตย์หน้าหรือเปล่าอาจจะมาอีก คือตอนแรกอะจะพามากินหมูกระทะข้างนอก แต่ว่ากินไม่ได้แล้วอะพื้นมันแฉะมากอะเดี๋ยวจะให้ดูพื้น แล้วก็ให้ดูหิมะนะ โคตรแฉะเลยอะ นี่พื้นมันเปียกหมดเลย เนี่ย แล้วก็มีน้ำหยดลงมาด้วย ติ้งติ้ง แต่ว่าหิมะมันกำลังละลาย แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะ กว่ามันจะละลายหมดเนี่ย โอ้โห นานเลยแหละ เหมือนเมื่อ2 ปีก่อนนู้นนะ กว่ามันจะละลายอะโคตรนาน คือเข้าหน้าร้อนแล้วมันยังไม่ละลายหมดเลยอะ เนี่ยจะให้ดูว่า เดินไปอย่างเงี้ย ใส่รองเท้านี่ไม่ได้นะโคตรลื่นอะโอ้ย ตอนเนี้ยทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรนะ <laughs> อะไรนะ ตุ๊กตาหิมะอะ snowman อะตอนนี้ปั้นได้เลยนะเนี่ย เขาบอกว่าถ้าอากาศมันติดลบมันจะปั้นไม่ได้ ต้องให้อากาศมันเป็นบวกก่อน มันถึงจะปั้นได้ เนี่ย บ้านตรงเนี้ยเขาขายนะ เพราะว่าคนที่อยู่อะเขาตายแล้ว แล้วเขาก็เลยขายบ้านไม่มีคนอยู่ ดูอันนี้คือหลังคาบ้าน แล้วตอนหิมะมันหล่นลงมา เสียงมันแบบน่ากลัวมาก เวลาอยู่บ้านคนเดียวนี่สะดุ้งเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปทำหมูกระทะกินดีกว่า วันนี้มีกิมจิด้วย กิมจิกระป๋อง นี่เราได้อันนี้มาเป็น BBQ หมักหมู รสชาติมันจะออกหวานๆหน่อย เอามาหมักหมูเลย วันนี้เราเอาสามชั้นแบบว่าเน้นๆเลยนะ แล้วก็หั่นเป็นแบบว่าชิ้นใหญ่มาก หั่นแช่ช่องแข็งไว้ แช่ช่องฟรีซ อยู่ที่นี่คืออาหารเกือบทุกอย่างอะต้องแช่ในช่องฟิต จะได้เก็บไว้กินนานๆ ไม่ต้องแบบว่าออกไปซื้อบ่อย มันเปิดยังไงเนี่ย เปิดยากจัง ได้แล้ว โอ้ มาหมู แล้วเราก็ใส่พริกไทย อาจจะใส่ ผง บาร์บีคิวก็ได้ ก็พริกไทยดำ จะใส่เกลือนิดหน่อย ต้องใส่เยอะ เสร็จแล้วจ้าทุกคน น่ากินมาก แล้วเราก็มีน้ำจิ้มที่ทำเองนี่ ใส่ถั่วป่นไปอร่อย นี่จะบอกว่า มีกิมจิแต่เป็นกิมจิกระป๋องนะ มาลองดูว่ามันอร่อยไหม มันเป็นแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมดูนะว่า โอเคหรือเปล่า รสชาติโอเคเลยนะ เดี๋ยวเราจะมา ใส่ผักกัน เอาหมู ใส่ผัก แล้วก็ กิมจิ <laughs> แล้วก็กินนะ สุดยอด แต่หมูชิ้นใหญ่มาก สุดยอดมาก ได้กินสามชั้นแล้วเป็นอะไรที่แบบว่า สุโคย กิมจิกระป๋องซื้อได้ที่ ร้านเวียดนามนะคะ ที่มิโครกูลมา นี่แล้วเราก็ห่อแบบนี้ จากนั้นเราก็ห่ออย่างนี้ แล้วก็ ยอด อร่อยมาก ใส่ไปอย่างนี้ อุ้ย อันนี้มันชิ้นใหญ่ นี่ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ห่อแบบนี้เลย อร่อยมาก ไม่เคยกินอะไรที่อร่อยขนาดนี้เลย ทำเอง อร่อยเอง ยอด อากาศเย็นแป๊บเดียวก็เป็นไข้แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย